สวัสดีครับ ผมแซนดี้คราวก้าซูวิกครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับ วันนี้แซนดี้มาสอนนักแข่ง B-Quik Academy ครับ วันนี้เขาจะคัดเลือกกันว่าใครจะได้แข่งในรายการ Toyota One Make รุ่น Yaris ครับ วันนี้เราก็มาถึงตอนเช้าเลยนะครับ มาถึง 8 โมงเช้า แล้วก็เราก็เช็ครถเช็คทุกอย่างนะครับ เช็คว่าสภาพรถและก็ลมยาง ยางเบรกทุกอย่างมันโอเคนะครับ แล้วก็วิ่งได้แซนดี้ก็เอารถออกไป warm ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเช็คสนามครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็จะลงไปในรถ แล้วก็ให้เขา warm ตัวให้ทำการชินกับรถก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็จะเริ่มทำงานกันที่ในจุดเบรกในการเลี้ยวเข้าโค้งนะครับ อยู่ระหว่างโค้งต้องทำอะไรบ้างนะครับ รถมันต้องมองไปทางไหนนะครับ และก็สำหรับ exit เราก็ต้องทำด้วยนะครับ สนามนี้เราโชคดีเพราะว่าสนามนี้มีหลาย ๆ แบบของโค้งนะครับ จะมีโค้งแคบ ๆ มีโค้งกว้าง ๆ เราสามารถฝึกได้หมดเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็น บทเรียนที่ดีสำหรับนักแข่งดาวรุ่งของ B-Quik Academy ครับ
จากจุดเบรกที่เราเบรกกับแซนดี้สอนให้เบรกครับผมมันจะลึกกว่ากันเยอะเลยครับผมแล้วรถมันจะไป smooth มากครับผมแล้วก็การเดินคันเร่งแต่ละโค้งนะครับผม ก็มันจะทำให้เราไวกว่าครับผม
เรียนกับแซนดี้ครั้งแรกก็ต้องค่อยๆปรับไปเรื่อยพี่แซนดี้ก็บอกรายละเอียดตามจุดต่างๆให้เข้าใจว่าตรงไหนเราควรปรับตรงไหนเราควรที่จะต้องปรับมาใช้กับแบบการเรียนแบบเขาแล้วก็อีกอย่างนึงก็ต้องมีทักษะจากแซนดี้ก่อนแล้วแซนดี้ก็ค่อยป้อนทักษะไปเรื่อยเราสามารถพยายามพัฒนาตัวเองเรื่อยๆขึ้นไปได้
ก็ฝากถึงน้องๆนะครับที่ว่าอยากจะมาเป็นนักแข่งนะครับผมก็แนะนำให้เริ่มจากโกคาร์ทครับผมแล้วก็ไต่เต้าขึ้นมาครับผมระดับประเทศหรือว่าจะมาเรียนกับแซนดี้ก็ได้ครับผมแซนดี้สอนดีมากครับผมเป็นกันเองมากครับผม
อย่างแรกเลยก็ต้องใจรักก่อนครับแล้วก็เตรียมร่างกายให้พร้อมใจรักที่อยากจะขับรถแล้วก็มีการส่งเสริมจากพ่อแม่แล้วก็อยากให้มาเรียนแซนดี้แซนดี้สอนละเอียดมากครับผม ประทับใจแซนดี้ก็เรื่องลายต่างๆนะพี่แล้วก็สอนละเอียดมากครับผมแล้วก็จุดเพิ่มเติมที่ตรงไหนเราไม่ได้แซนดี้คอยป้อนให้ตลอดครับผม
วันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนทั้งคู่นะครับทำได้ดีมากเลยนะครับ การพัฒนาของเขาในวันนี้ก็เยอะมากเลยนะครับ ต้องบอกว่า จุดเด่นของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ เราก็เห็นว่าใน จุดเบรกจะมีความแตกต่างกันนะครับ และก็อันนี้เป็นสิ่งที่เขาเรียนได้นะครับ แล้วก็เขาทำได้ดีขึ้นกว่าตอนเช้าเยอะเลยนะครับแซนดี้ก็ภูมิใจนะครับ แล้วก็ดีใจที่ได้มาสอนนักเรียน B-Quik Academy 2 คนครับสำหรับคนที่อยากเป็นนักแข่งหรืออยากเพิ่ม skill ในการขับรถก็มาเรียนกับแซนดี้ได้เลยนะครับแซนดี้มีคอร์ส Private coaching นะครับแซนดี้ก็มีหลายรถให้เลือก แต่ว่าถ้าคุณมีรถแล้วนะครับแซนดี้ก็สามารถสอนได้ด้วยนะครับ แต่ว่ารถมันต้องพร้อมสำหรับสนามแข่งนะครับ ต้องมี roll cage ต้องมีเบาะที่นั่ง 2 เบาะนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดามันจะดีกว่าเยอะเลยนะครับ นอกจากนั้นก็มีรถจากทีม B-Quik Racing นะครับ ที่เป็นรถ One Make ที่ลงการแข่งจริงเลยนะครับ จะเริ่มต้นจากรถ Honda Brio นะครับ แล้วก็จะมีรถ Toyota Vios ด้วยนะครับ ถ้าอยากเถิบไปรุ่นใหญ่เลยก็มีด้วยนะครับ เป็นรถ Porsche 991 Cup Car นะครับนี่เราก็มีด้วย แต่ว่าถ้าอยากแตกต่างเลยนะครับแซนดี้ก็มีสอนขับในทางฝุ่นด้วยนะครับ โดยใช้รถ Ford Ranger Raptor นะครับ ที่เป็นรถแรลลี่จริง ๆ เลยนะครับ ที่แซนดี้ก็เคยแข่งจริง ๆ ด้วยนะครับ มีให้เลือกหลายคันเลยนะครับ ก็ถ้าสนใจด้านไหนก็ ถามได้เลยครับ ติดต่อแซนดี้หรือไปดูข้อมูลการเรียนคอร์ส Private coaching ของแซนดี้ได้ที่ www.sandystuvik.com ครับ